มึงจะได้ยิงเหรอไอ้เหี้ย แหม
チーム編成に合わせて最終準備をどうぞ。
โอ้ด่านไม่ได้เล่นแล้วแหละ <laughs> ด่านไม่ให้ด่านไม่ให้ ด่านไม่ได้เล่นละ แต่ไม่ได้เลย <laughs> ด่านนี้ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว หุ่นเหลืองตัดออกไปก่อนงั้นรอบนี้เล่นหุ่นธรรมดาแล้วกันครับ ด่านนี้ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว เอานี่แล้วกันนี่ เอามึงเอาแดงมา2ตัวเลยดีแล้วนั่นแหละทำถูกต้องแล้วมึงเอ๋ย
戦場へ。
แดงตัวเดียวมันยาก <laughs> จะว่าไปเพลงเราก็วนลูปนะ
お仕事の時間だよ。
<laughs> เดี๋ยว
モビルスーツ順次発進。じゃあ作戦開始。
ไป <laughs> เราคือผู้กล้าแห่งโลสปีด <laughs> โอ้หุ่นเหลืองเป็นหุ่นบินด้วย นี่หุ่นบินเหรอเหลือง <laughs> เขาสุดไปแล้ววะ โป้งอีกสักนัดหนึ่ง <laughs> จะบินไปไหนเหลือง <laughs> ปิ้ว ปาก <laughs> โทษทีครับกูเป็นหุ่นแดงยิงครับ <laughs> ใครจะสู้กับมึงกระสุนปืนกูไม่พร้อม ปิ้ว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 เรียบร้อยสอยนก <laughs> สอยดาวอี
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ปิ้วใครเอาไอ้บ้านี่ไปเล่นฟันกัน <laughs> ยิงดิทำได้ แม่ มิซอย อ๋อหน่อยเปิดควันเนอะเปิดควันเปิดควันเปิดควัน จิ้มจิ้มเรียบร้อย
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ปิ้ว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  ปิ้ว เฮ้ย damage ไม่เข้าเมื่อกี้นัดไอ้นัดสุดท้าย damage ไม่เข้าเฉย เออ เอานายขึ้นเหรอเราลง <laughs> ไอ้ข้างบนเรดาร์ นายลงเมื่อไหร่กูขึ้นนั่นแหละจ้า <laughs> เรียบร้อยมันตายซะละ เคาน์เตอร์ไปแล้ว ปิ้ว มิซอย
味方が敵のモビル中継地点制圧したよ。
เรียบร้อย แบลนเก่งทุกตัวครับแกเล่นเป็นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> พี่เป็นผู้เชี่ยวชาญแบลนบอกเลยมันเก่งทุกตัวเหลือแค่แกจะใช้มันได้หรือเปล่าเออ Yes yes ปิ้ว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 
味方がやられたよ。
ขาแตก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 ปิ้ว
味方が敵のモビルスーツを撃
เออ
中継地点に敵が制圧。
อย่ากูมีโล่ กูมีโล่ กูมีโล่ กูมีโล่รู้ไว้ ข้างหลังโว้ยไม่ได้อย่าไอ้ห่าเห็นเรดาร์อยู่มึงอย่ามาเนียน ไปเดี๋ยว เออ
中継地点制圧したよ。
ปิ้ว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  ปิ้ว ไอ้ล่วงก่อนไม่ตาย ไอ้เหลืองเดี๋ยวมันจะเอา กระสุนก็หมดแล้วนะมึง
味方が敵のモビルスーツ。味方がやられたよ。
โป่
味方がやられたよ。
นั่นไงเหลืองวันนี้เหลือง มิซอย โอ้โห ยังอุตส่าห์โดน อ้าวทีมแตกหมดแล้วนี่วะ ถอยดีครับรออะไรปะโท ทีมแตกหมดแล้วแหม ความเร็วเราไม่ได้มีไว้ตั้งโชว์เว้ย ใส่สีแดงยังได้
味方がやられたよ。
ปิ้ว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 ถอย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 ทีมแตกหมดแล้วถอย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 ไม่ได้ไม่ได้หรอกมีโล่มีโล่มีโล่และความเร็วสูง ดูไอ้ตัวนี้มัน <laughs> มันมากสายเสพติดความเร็วชอบสิ่งนี้ โล่เยอะบูทเยอะความเร็วสูง <laughs> สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็วเท่านั้น อะไรเรียเกลคุก <laughs> ปิ้ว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 ข้างหลัง กูใช้มึงเป็นโล่หน่อยนั่นแหละเพื่อนมึงจะได้ยิงกูไม่โดน <laughs> อย่าบ้าเลย แม่ ปิ้ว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  อะไรสับอาวุธมั่วอยู่
味方が敵のモビルスーツを撃
<laughs> ไปละ
破。ダメージ上がってるよ。
ชีวิตแรกอยู่นานอย่างอะไรดี อะไรเครื่องนี้มันครับพระเจ้าค่ะ ปิ้ว <laughs> ปิ้ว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  ไอ้
今のところこっちが優勢だね。
อะไรบอกแล้วกูมองเรดาร์ไม่ใช่กูไม่มอง <laughs> ฮ่าเข้าข้างไงแหม แล้วแม่งเล็งเราจริงจังมาก <laughs> แม่งเล็งเราเล็งเรา ปิ้ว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  ปิ้วถอยก่อน
モビルスーツがもう限界だよ。
ปิ้ว อะไร อะไร ชีวิตแรกครับชีวิตแรก ชีวิตแรกอยู่ดีมีสุขปิ้ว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  อีไม่ได้หรอก อย่ามาเนียนกูบอกแล้วกูมองเรดาร์ <laughs> อ้าวพอละขาแตก
やらかした。作戦残り時間2分だよ。拠点の重要度が上昇したよ。再出撃の場所と方法を選択してね。
<laughs> แหม มาแล้วมันมาแล้วคืนนี้มัน มันอยู่ในมือคนเล่นได้ยิ่งมันเนี่ย <laughs> เออ ไอ้
味方が敵のモビルスーツを撃破。
โดนซ้อนเมลีไว้ไอ้
戦闘に問題ないダメージだね。
เล็งขากูด้วยนะมึงเมื่อกี้เนี่ยดีแล้วใส่ขามาได้ดี ปิ้ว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 
味方が敵のモビルスーツ
ปิ้วมิซอย เออเนี่ยเสพติดบูทเลยบูทเยอะดี
作戦残り時間1 分。油断しない
ปิ้ว เอ้ย
味方が敵のモビルスーツを撃
เฮ้ยมาดีเอส เอาเลยซ้ำไปเลย เย้เย้เย้ มันถ้ามี quick turn จะ perfect มากเครื่องนี้
攻撃が始まったよ。
<laughs> บอกตัวขนาดนี้ยังเอา quick turn อีกเหรอ มันยังไม่หนำใจใช่ไหม ดักหน้าครับดักหน้า มาเลยตัวไรลีกลัวที่ไหนดินหลบรอเลย <laughs> หลอนหลอนหลอน แหมก็หลอนก็หลอน วันนี้เหลือง <laughs> เคาน์เตอร์เพื่อนหนี เนี่ยเคาน์เตอร์เพื่อนหนีเนี่ยนะบ้า <laughs> โดนหุ่นแดงอีกตัวเมลีใส่ดิ
味方がやられたよ。
ยิง ปิ้วปิ้ว ไอ เล็งกูเหลือเกินนะมึงไม่รู้กูไม่สนใจมึงหรอกกูสนใจเพื่อนมึง <laughs> นี่
終了。
<laughs> บ้าเหรอใครจะเล็งศัตรูตัวเดียวกันปะโถ ไม่เคยเล่น Extreme หรือไงไอ้ห่าสับศัตรูว่าเล่น <laughs> เล็งตัวหนึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งโอ้โหอัตราโดนเล็ง30 เอ้ย 23.24% ไอ้ห่า กูโดนเล็งขนาดนี้เลยเนี่ย คนไอ้ศัตรูมี6คนใช่ป่ะเปอร์เซ็นต์ 20% นี่เป็นของเรา <laughs> เออ
今回の戦闘報酬だよ。
ออกแล้วมันเรื่องนี้มัน <laughs> ชนะสีตาติดเอ้ยมันชนะเรตติ้งแค่2 quick match ไม่นับหรอก <laughs> quick match ไม่ค่อยอยากนับเลย นั่นเลยใช้การ์ด cap รุ่นเลยการ์ดธรรมดาเลยครับพี่ก็ไม่รู้รุ่นเหมือนกันอ่ะ แล้วเร็วแรงทะลุนรกเล็งศัตรูมากกว่า1ตัวไอ้ห่า นี่แหละความมันของพี่ครับ
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。